โอเคค่ะทุกคนมาต่อกันคลิปที่2เลยนะคะยังอยู่ในชุดเดิมอยู่เลยนะคะเพิ่งทำนมถั่วเหลืองเสร็จนะคะก็เลยนึกอยากกินขึ้นมาอีกแล้วว่าเอ๊ะหาอะไรมากินคู่กับ นมถั่วเหลืองร้อนๆของเราดีเนาะก็เลยอยากทำโดนัทสเปนขึ้นมานะคะพอดีหลานอยู่ด้วยเนาะวันนี้วันอาทิตย์หยุดอยู่บ้านก็เลยทำรวดเดียวเลยนะคะเพราะว่าเดี๋ยววันจันทร์ก็ต้องกลับไปทำงานไม่มีเวลาแล้วนะคะ โอเคค่ะงั้นเราไปดูส่วนผสมกันนะคะว่าโดนัทสเปนมีส่วนผสมอะไรบ้างแล้วมาทานกับนมถั่วเหลืองเนี่ยจะอร่อยมากน้อยแค่ไหนเนาะไปดูกันเลยนะคะ โอเคค่ะทุกคนนี่ก็คือส่วนผสมทั้งหมดของโดนัทสเปนหรือโชโรสของเรานั่นเองนะคะที่เราจะทำกินกันในวันนี้ก็มีเกลือนะคะมีน้ำมีแป้งมีเนยมีไข่2ฟองนะคะมีน้ำตาลทรายแล้วก็ตัวบีบ โดนัทสเปนของเราน้ำตาลทรายอันนี้กับ ผงอบเชยนะคะมาผสมกันแล้วก็จะได้ตัวนี้เพราะว่าเอาเป็นตัวคลุกเคล้าตัวโดนัทสเปนของเรานะคะแต่ว่าอย่าใส่ อบเชยเยอะนะคะเดี๋ยวกลิ่นจะแรงมากไปนะคะ ส่วนผสมของอันเนี้ยตามใจชอบเลยนะคะ โอเคค่ะเราไปลงมือทำกันเลยเนาะ ให้ร้อนแล้วก็ให้เนยละลายเลยนะคะทุกคนแล้วก็ให้เขาเดือดพอเดือดแล้วเนี่ยเราก็จะปิดไฟแล้วเราก็จะไม่ต้องให้เดือดเยอะมากนะคะพอแค่ว่าเริ่มเป็นฟองขึ้นมาร้อนจัดๆเนี่ยเราก็จะเทแป้งใส่ลงไปเลยนะคะ ทุกคนจะเห็นนะคะแป้งเริ่มนิ่มแล้วนะคะ นี่เลยนะคะเขาก็จะ เนียนมากทุกคน ไม่ต้องให้ติดก้นหม้อแล้วนะคะไม่มีติดก้นหม้อแล้ว เราก็จะมาพักให้เย็นใส่ ชามแก้วใบนี้นะคะ ให้เนียนแบบนี้นะคะ เราก็จะ พักเขาไว้ให้เย็นนะคะทุกคน 8-10 นาทีให้เย็นเลยนะคะเพราะว่าขั้นตอนต่อไปเราจะใส่ไข่ใช่ไหมเพราะว่าถ้าเขาร้อนแล้วเดี๋ยวไข่จะสุกนะคะห้ามร้อนนะคะให้เย็นนะคะ โอเคค่ะทุกคนตัวแป้งของเราก็เย็นดีแล้วเนาะเราก็จะมาใส่กันระหว่างที่รอผสมไข่นะคะเราก็ตั้งน้ำมันพืชไว้เลยเนาะให้เขาเริ่มร้อนขึ้นมานะคะเพราะว่าเสร็จจากตัวนี้แล้วเราก็จะมาใส่ ตัวบีบกันเลยนะคะ ใส่ทีละใบนะคะใส่ทีละฟอง อยู่บ้านเนาะมีเวลาก็ทำให้ลูกกินให้พ่อบ้านกิน ให้หลานกิน ครอบครัวสุขสันต์ ตอนล็อกดาวน์นะคะ ให้เหนียวๆอย่างนี้เลยนะคะแล้วเราก็ใส่ไปที่สองลงไป ทำอย่างนี้จนกว่าจะเนียนเลยนะคะทุกคน โอเคค่ะเราก็ผสมมาจนได้ตัวแป้งที่เป็นแบบนี้แล้วนะคะทุกคนดูใกล้ๆเลยนะคะ นี่เลยเหนียวหนืดเลยนะคะ จากเมื่อกี้ที่เขาเนียน มากพอใส่ไข่เข้าไป2ฟองก็จะเป็นแบบนี้ น้ำมันของเราก็ ร้อนแล้วเนาะเร่งไฟปานกลางนะคะ แต่เนี่ยดิฉันจะใช้ตัวอันนี้ก่อนเนาะ เป็นถุงแบบนี้นะคะแล้วก็ใส่หัวอันนี้ไปเพราะว่าเหลี่ยมของเขาอันนี้มันจะคม มันจะดีกว่าอันนี้นะคะ เดี๋ยวนี้เราจะเหลือแบ่งไว้ใส่ ตัวอันนี้นะคะเพื่อทำให้ดูว่ามันจะแตกต่างกันไหม โอเคค่ะ ลอยขึ้นมาแล้วเนาะเราก็จะใช้ไฟแรงนะคะใช้ไฟปานกลางนะคะทุกคน ให้เขาเหลืองทองนะคะทุกคน ระหว่างที่เรารออันนี้นะคะเราก็มาใส่ หัวอันนี้กันเนาะ เราก็จะมาเปรียบเทียบกันนะคะว่าหัวอันไหน ฟอร์มอันไหนที่ออกมาเนี่ยรูปร่างอันไหนออกมาเนี่ยจะดีกว่ากัน เตรียมเลยนะคะเหมือนเข็มฉีดยานะคะ โอเคค่ะเขาก็เริ่มเหลืองทองแล้วนะคะ เราก็ลองมาใช้อันนี้กันนะคะ อันนี้รู้สึกว่าจะบีบยากหน่อยนะคะทุกคน แล้วก็ตัวจะเล็กกว่า คนสีสวยมาก กรอบไม่อมน้ำมันนะคะ ดูข้างในเลย เขาก็จะฟลุกฟลิก <laughs> เป็นรูอย่างนี้นะคะ ไม่รู้ว่ากล้องซูมไหมเอ่ยเนาะ ก็เหลือในหลอดเข็มฉีดยาอันนี้นะคะ เดี๋ยวเราค่อย ทำตอนสุดท้ายเลยเนาะ อันนี้จะแน่นมาก ไอ้ที่บีบอันนี้นะคะ ทุกคนระวังนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยว น้ำมันมันร้อน ทอดไปเหมือนกันเลยนะคะ ให้เหลืองทองเลย โอเคค่ะทุกคน นี่คือผลลัพธ์ของเรานะคะ น่าทานใช่ไหมคะ โอเคนะคะ ทำให้เด็กๆที่บ้านกินหรืออยู่กันมากๆกับครอบครัวนะคะ แล้วก็นี่เลยนมถั่วเหลืองของเราร้อนๆนะคะ อันนี้ก็คือน้ำตาลนะคะ น้ำตาลกับอบเชยที่เราทำได้บอกไว้ให้เนาะ นี่เลยแล้วเราก็คลุกแบบนี้นะคะ อร่อยมาก กรอบหอมแล้วก็ไม่อมน้ำตาลเลยนะคะ ให้ดูกันใกล้ๆเลยนะคะ เขาจะเป็นไม่รู้เห็นหรือเปล่าเนาะเนี่ย ไม่รู้กล้องซูมหรือเปล่า จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ แล้วกับนมถั่วเหลือง ไปทำกันดูนะคะ วันหยุดวันที่มีเวลาว่างกับอยู่กับครอบครัวนะคะ โอเค คลิปนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีนะคะ เพราะว่าหลานเริ่มร้องไห้แล้วเนาะ เห็นแล้วอยากกิน <laughs> บ๊ายบายนะคะ ทุกคนขอบคุณมากๆที่กดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจกดติดตามให้กับช่องยุพา easyMom นะคะ พบกันคลิปหน้าวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ อร่อย